สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเด้อมากินต้มอันเนี้ยต้ม หัวไชเท้าใส่กระดูกหมูต้มจืดแล้วก็ซุปหน่อไม้ไอ้ซุปไอ้ มะเขือจ้ะ เพื่อนๆเอ้ยยังไงก็ ตุนกับข้าวกันไว้ในเด้อจ้ะ อันบ่เกิดขึ้นก็ดีเนาะสงครามโลกถ้าเขาเกิดก็ บ่ฮู้เฮ็ดจั่งใด เพราะทุกคนมันซอยทางยูเครนแม่นบ่ล่ะ อังกฤษก็ซอย อเมริกาก็ซอย นิวซีแลนด์จะหลายๆประเทศจ้ะ ไทย ก็มันบอกอยู่ว่า ห้ามผู้ใดไปยุ่ง ผู้ใดยุ่งประเทศใดยุ่งก็หันปืนใหญ่มาประเทศนั้น แล้วเพื่อนๆสิคิดจั่งใด มันบอกว่าหันปืนใหญ่มา น่าย้านอยู่เด้ เพราะว่าอัน มันฮ้อนอยู่เพื่อนๆ เพราะว่าสิต้มกินแบบพ่อใหญ่พิมพ์ซื่อๆบ่กินข้าว เพราะกินข้าวเหนียวบ่เป็น ยังสิเกิดก็เกิดเนาะเพื่อนๆ ซื้ออาหารกระป๋องมาไว้แล้วล่ะ เตรียมไว้ซื่อๆ ข้อยนอนบ่หลับข้อยเจ็บตา เบิ่งตาข้อยก็ ช้ำหมดแล้วเพื่อนๆ ก็เขาได้ยินชื่อหยังวะ อีหยังประเทศหนึ่งที่เขากำลังรบเนาะแต่นิวซีแลนด์ยูเครนข้อยรู้อยู่ รัสเซียเออรัสเซีย นายกเขาน่ะโหดนะ ผู้ใดซอยบ่เกี่ยวฉันสิรบกันแค่สองประเทศ ถ้าประเทศใดซอยก็สิหันปืนใหญ่มาประเทศนั้นน่ะ ยิงเข้าประเทศนั้นน่ะ แต่อัน ยูเครนเนี่ยมันก็ซอยหลายๆประเทศเนาะ ตอนนี้นับชั่วโมงเป็นชั่วโมง แต่สองมื้อก่อนก็นับเป็นมื้อเนาะตอนนี้นับเป็นชั่วโมงแล้ว ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น โรคก็บ่ทันหายเนาะ อันนี้มาอีกไหม ผู้ใดยืมเงินข่อยบ่ได้ก็ เครียด บ่กล้าให้ไผยืมหรอกจ้ะมันก็บ่มีบ่หลาย คืออิหยังสิเกิดมันก็ให้มันเกิด นั่นคือเกิดก็ให้มันเกิดเนาะเพื่อนๆฮ้อนอยู่ พอยายกินข้าวยายไปเอาข้าวมาไว้อยู่ เพราะว่า มันบ่ฮู้เนาะเฮาก็ตุนไว้ก่อนมันบ่ของบ่เสีย เพราะว่า มันมีแต่ปืนใหญ่แหมเพื่อน รัสเซียแหม อยู่ อิหยังก็ประเทศอิหยังก็ ข้อยก็บ่ค่อยชำนาญเรื่องประเทศเท่าใด ขออย่าให้เป็นเกิดสงครามโลกเนาะ อันมีลูกปืนอีหยังอะ มันยิงแล้วมันแล่นหาคนแหม อยู่ในอันหลุมหลบภัยมันก็แล่นไป อยู่ไสมันก็แล่นไปแหม เขาเอิ้นลูกปืนอีหยังดอก แล่นไปบอมหม่องคนอยู่แหม อุ้ย เป็นแบบนั้น ตาย้านเนาะ เพื่อนๆ เนาะ เขามีอันนั้น เขามีลูกปืนอันนี้อยู่เด้ ที่ว่ายิงแล้วบัดนี้มันบ่มีคน มันก็แล่นดุดๆๆๆ ไปหาแบบคนซ่อนหม่องใดมันก็เห็นหม่องนั้นแหม เฮ้ย เว้าเป็นตาย้าน โอ้ คือดม หมามันยังดมสาเนาะ คนยังไป อันนี้มันเร็ว บ่หม่องใดก็บ่มิด ถ้ามันยิงลูกอันนั้นมาแบบนั้น ทุกๆ ประเทศอะ บ่เหลือจ้ะ บ่เหลือเนาะ พี่น้องอย่าฟ้าวว่าบ่เป็นหยังเด้อ พี่น้องเข้าไปเบิ่งก่อน โลกก็พอแฮงแล้วเนาะ มาอันนี้อีกจะ ของทุกอย่างแพงขึ้น เงินก็ลง ของก็ขึ้น ข้อยส่งให้หลานเมื่อวาน เหลืออยู่ 39.4 บ่ ปีกายเนี่ยมันยังลงมา 37 เนาะ บาทหนึ่งเนาะ บาทหนึ่งของอังกฤษแลกได้แค่ 37 36 เนาะ มันก็ขึ้นมาขยับมาปีนี้ ก็ว่าสิ 42 อะ มันก็ลงวูบมาเหลือ 39 อีก แต่เขาว่าถ้าบ่ซันเซารบนี่ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างก็แพงขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็ แล้วแต่ชะตากรรมของนั่นละเนาะ นายกไทยเฮาบ่เห็นรูปอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าเขาซอยอิหยัง ซอยอาวุธหรือบ่ซอยคนมารบเนาะ เห็นทุกๆ ประเทศหลายคนเห็น แต่ฮู้ชัดๆ ว่าพม่าทั้งประเทศจีนเขาซอยทั้งซีเรีย เขาก็บ่ตายแล้ว เขาอยู่แต่ใน ไปไสบุ สงสารแต่เด็กน้อย มันตายตายไปหมดทุกคนก็ไค พ่อแม่ตายอะ ลูก 4-5 เดือนจั่งซี้ พี่ 2 ขวบจั่งซี้แหม ปกติก็สิต้มกินซื่อๆ จ้ะ ไอ้หัวไชเท้า ไปได้มาเมื่อวานหัวหนึ่ง เพื่อนเขาให้มาเพราะว่ามันเหี่ยว คือสิมาแต่อาทิตย์ที่แล้ว มาจากไทยนะ ซื้อแต่น้ำมัน ซื้อเกลือ ซื้อปลาแดกมาไว้เพื่อนๆ เมืองไทยเฮา หมูหมากาไก่บ่ต้องกินก็ได้ดอก เพราะว่า เอาที่สิ่งชีวิตให้อยู่รอด ปลูกผักไว้กินหลายๆ จ้ะเพื่อน ถึงบ่เกิดสงครามกับโลกก็บ่ทันไปจ้ะ บ่มีเงินก็ซ่าง ให้มีแต่ผักกิน บ่มีไฟก็ซ่าง แต่ก่อนก็อยู่ใต้ตะเกียงได้ ถ้าเพื่อนๆ เคยจนมาก่อนอาจสิอยู่ได้ แต่ว่าคนรวยอาจสิอยู่บ่ได้เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นยายก็สิไปซื้อมาเพิ่มอีก อาหาร พวกอาหารกระป๋อง พวกข้าวพวกหยัง เพราะยายแอดกินข้าวผู้เดียวบ่อึด ก็พยายามส่งเงินให้หลาน เมื่อวานก็ส่งไปแล้ว เดี๋ยวอีกใกล้สิสิ้นเดือนก็ ย้านมันส่งบ่ได้ เดี๋ยวเบิ่งข่าวก่อน ส่งไปให้เขาเก็บไว้กิน ดีนะเนาะพอมีกินเนาะ แต่พอได้เฮ็ดงาน คือสิบ่มีคนมาให้นวดแล้วล่ะคือเขาย้านกัน เก็บเงินกันจ้ะเพราะว่ามันเดือดร้อนอีหลีงวดนี้ เขาก็มีแต่ว่าอย่าให้เกิดสงครามโลก ต่อให้คุณมีเท่าใดคุณก็ บ่รอดจ้ะ ต่อกันนำ กินไปนำเนาะเพื่อนๆเนาะ เข้ามาเบิ่งแหน่ผู้ใดย้านคือยายแอดก็ กด2เด้อเพื่อนๆ ถ้าบ่ย้านก็กด1แต่ว่าเขาเตรียมทุกๆประเทศเขาก็ ให้ลูกบ้านเตรียมสิ่งที่จำเป็นเอาไว้อะจ้ะ ก็คือกับข้าวกับน้ำ ก็บ่รู้เนาะเพราะว่ามันเป็นตาย้านอีหลีที่เขายิงไอ้ลูกใหญ่ๆอะ แล้ว ไอ้ลูกที่ว่ายิงแล้วมันแล่นหาคุณสิอยู่หม้องซ่อนหม้องใดมันก็เห็นแหม เขาเอิ้นลูกปืนอิหยัง เขาก็บ่รู้แต่ว่า เขาเตือนมาเนาะ ถ้าเขายิงลูกแบบนั้นขึ้นมาก็ หมดเลย
Not to worry, let's go back to category sport is next, I hope.
Not my strong sport, so I think I'm going to go for two.
All right, sport for two. Finn and laser are two of the classes that feature in which Olympic sport? Boxing, fencing, or sailing?
I've not heard that in boxing. Sailing and fencing.
ขนมปังก็ซื้อมาตุนบ่ได้ มันเฮ็ดกินขนมปังกับซุป กินขนมปังกับแกงพวกจั่งซี้เพิ่นกินอยู่จ้ะพ่อใหญ่
Fencing. You light it up. Go fencing. Give it the right answer. Is it fencing?
บ่มีข้าวกินก็สิกินแบบนั้นซั้นเพื่อนๆ
Yeah, sail, lasers, you sail,
กินซุปกินสเต็กกินแฮมเบอร์เกอร์
Thought you'd get that. Not to worry, let's have a look.
ขนมปังตัว
So next is art.
Go for three of that.
Art for three.
มันข้าวหมดแล้วล่ะวะ
78, 100
ถ้าข้าวบ่หมดก็
Artist Liz Lay installed in which town? Milton Keynes, Ipswich or Watford?
I know this one.
Good.
It's Milton Keynes.
How do you know this
มีบ้านอยู่น่ะมันมีความสุขเด้ แต่ประเทศเขาที่รบกันเนี่ยมันบ่มีบ่นอนบ้านบ่ได้ติ แต่สงสารเด็กน้อย
I have seen them in American, so I know it's Milton Keynes.
Right, let's go Milton Keynes. Confident this one.
So if we visit Milton Keynes, will we see a set of concrete cows? Yes!
จักเขาเครียดอิหยัง
Another Milton Keynes.
บ่รู้
Three cows to save. Right, we can get this moving now. Top 10 three.
Yes, please.
Right away.
ขอ ออกบ่ออกเลย ดีนะมีเงินเก็บพอมีกินจักหน่อยเนาะ บ่จั่งซั้นก็ เพื่อนๆ เอ้ย
Pound drops in. Drops £3,000.
หมดคำเว้าเนาะ
Two more going.
จักเขาสิเฮ็ดสงครามมาเฮ็ดหยัง ถ้าเพื่อนๆ เศร้าคือยายแอดก็มาคุยกันได้เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย